คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สิบหก ตุลาคมงวดที่จะถึงครับ นำสูตรโค้งสุดท้ายมาฝากกันนะครับ จะเป็นวิ่งบนอีกสามวัน ห้า งวดติดสถิติครับ เราคำนวณกันในงวดนี้ คลิปนี้ หก งวดครับ ถอยหลังแค่ห้างวดนะครับ งวดที่หกในสิบหก ตุลาคมที่จะถึง โค้งสุดท้ายวิ่งบนครับ เชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับการที่จะมาคำนวณในสูตรนี้เราจะใช้สูตรหลักแสนครับ บวกกันสองครั้ง บวกสิบล่าง บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง นี่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหลักหน่วยก็คือเลขสามเนี่ยนะครับ ผลรวมไปบวกเจ็ดคงที่ครับ ผลลัพธ์ถ้าเลขสองหลักก็หลักหน่วยครับ ถอยหลังห้างวดจะเป็นงวดแรกสิบหกกรกฎาคม เฟ้นหาหนึ่งสิงหาคม เริ่มจากงวดแรกครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งครับแปดบวกแปด สิบล่างเลขห้า หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองเลขสาม รวมกันแล้วไปบวกเจ็ดนะครับแปด สอง สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ดเดินหน้าสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไปบวกตัวเลขคงที่เจ็ดคงที่ครับเป็นสามสิบเอ็ดนี่เราแค่หลักหน่วยหลักเดียว มาดูกันครับ วิ่งบนโค้งสุดท้ายออกอะไรครับงวดต่อมาหนึ่งสิงหาคมสามเก้าหนึ่ง หนึ่งเข้าหน่วยบนโอเคครับงวดแรกผ่านถูกต้อง ต่อไปครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งครับห้าบวกห้าหลักสิบล่างเลขเก้า หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองเลขห้าผลรวมก็คือห้า ห้าเป็นสิบบวกเก้า ยี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ เดินหน้าเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดเช่นเดิมครับได้เลขหนึ่งเหมือนเดิม ทีนี้สิบหกสิงหาคมออกอะไรครับแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเข้าสองตัวบนเอาละครับ คู่หลัง สองงวดผ่านงวดนี้ขออนุญาตไปเลยครับบวกเลขเลยเก้า สอง สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหกเดินหน้าสี่เป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดเอาเลขเจ็ดครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นในงวดนี้ก็คือเลขเจ็ด สำหรับรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าออกอะไรครับหนึ่งกันยายนเก้า เก้า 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 เจ็ด ยังเข้าหน่วยบนครับสามงวดแล้วนะครับหน่วยบนวิ่งสูตรนี้ สามงวดผ่านครับงวดที่สี่ เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ดเป็นสี่สิบเอาเลขศูนย์ครับสี่สิบท้ายคือศูนย์ สิบหกกันยายนศูนย์ แปด สามทีนี้เลื่อนขึ้นมานะครับศูนย์ แปด สาม เข้าร้อยบนบ้างนะครับทีนี้ สี่งวดยังไม่ผิดพลาดครับมางวดที่ผ่านมาล่าสุด สองบวกสองเป็นสี่เดินหน้าห้าเป็นเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกเดินหน้าเจ็ดเป็นสามสิบ ยี่สิบสาม เอาเลขสาม แล้วก็กลับมาหน่วยบนบ้างนะครับแปด เก้า สามงวดที่ผ่านมาแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่งตุลาคมแปด เก้า สาม สามเข้าตำแหน่งหน่วยบน เรียบร้อยครับ ห้างวดผ่าน ทีนี้เรามาถึงงวด สิบหก ตุลาคม นี่นะครับงวดแรกเลขหนึ่งหน่วยบนงวดที่สอง หนึ่งเข้าหน่วยบนเหมือนกัน งวดที่สาม เจ็ดเข้าหน่วยบนงวดที่สี่ ศูนย์เข้าร้อยบนงวดที่ห้า สามเข้าหน่วยบน งวดที่หกครับที่จะถึงหลักแสนบวกกันสองครั้ง แปดบวกแปดครับสิบล่างคือเลขห้า หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขสี่ ผลรวมครับแปด สอง สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดเดินหน้าสี่ ยี่สิบห้า แล้วนำไปบวกตัวเลขคงที่ครับเจ็ดคงที่เป็นสามสิบสองเราได้เลขสองครับ รอผลงวดนี้ครับวิ่งโค้งสุดท้ายครับ สถิติห้างวดสิบหกตุลาคมได้เลขสองครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับพิจารณาลองดูครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย